เราอยากจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายขนาดนี้นะครับ พอได้ไปเรียนแล้วเนี่ย จึงได้รู้ว่าการทำกำไรสูงสุดเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายหลักของธุรกิจนะฮะแต่สิ่งที่ธุรกิจจะต้องคำนึงแล้วก็สำคัญมากที่สุด การทำให้ธุรกิจมีความยั่งยืน อันนี้จึงทำให้ผมเกิดไอเดีย หรือว่าเกิดความคิดที่ว่าจริง ๆ แล้วธุรกิจเนี่ยความสำคัญอยู่ที่การทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมแล้วยังมีกำไรทำให้ได้ยินคำว่า Great Reform คุณค่าของชีวิตนะครับนั่นหมายความว่าการปฏิรูป ที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ตอนแรกเข้าใจว่าต้องมีนโยบายระดับชาติ volume ระดับพันล้านหมื่นล้านแสนล้านถึงจะทำ Great Reform ได้ จริง ๆ แล้วไม่ใช่ครับ Great Reform เพียงแค่ พวกเราทุกๆคนเนี่ยนะครับทำสิ่งที่ตัวเองถนัดเพียงแค่หนึ่งอย่างเท่านั้นเอง ในประเทศไทยมีคน เจ็ดสิบ ล้านคน ถ้าทุกคนทำ เจ็ดสิบ ล้านเรื่อง รวมกัน มันจะเกิด Great Reform ครับ ผมถนัดในเรื่องของทำสื่อ ผมก็ไปแค่ถ่ายเขาแล้วก็นำมาเผยแพร่ทุกคนให้เป็นแรงบันดาลใจ นี่ก็คือสิ่งที่ผมถนัดผมก็ทำในเรื่องของธุรกิจผมก็กำลังสนใจการทำธุรกิจที่เรียกว่า Social Enterprise นะครับ ก็คือทำธุรกิจแล้วเป็นประโยชน์ส่วนรวม แต่ก็ยังสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปโดยไม่ต้องพึ่งพาเงินบริจาค บางอย่างเนี่ยเราจำเป็นจะต้องค่อยๆเริ่ม บางคนบอกว่า โอ้โห Great Reform เราต้องทำได้ทันที หรือว่าทำเดี๋ยวนั้นไม่จำเป็นครับ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วมันจะเกิด Great Reform เอง